การกลับมาของเขารีวิว David de Gea ครับ กลับมาสักทีครับหลังจากห่างหายไปนานครับสำหรับ de Gea ครับมาพร้อมกับสไตล์ Offensive Goalkeeper นะผมจะเป็นสไตล์ออกมาตัดบอลนะการเขียนประจำสัปดาห์นี้เรียกได้ว่าอยากได้กันมากครับสำหรับหลวงพี่เดของเรานะค่าพลังที่โดดเด่นของร่างนี้จะเป็นเรื่องของปฏิกิริยาของผู้รักษาประตูนะผมเก้าสิบห้าเลยนะโอ้โหเยอะจัดเลยครับแล้วก็การยิงตำแหน่งเก้าสิบครับการตอบสนองต่อลูกฟุตบอลเก้าสิบเอ็ดครับการจับบอลแปดสิบสี่และก็การตัดบอลแปดสิบหกครับส่วนสกิลติดตัวที่ให้มานี่ผมว่าให้มาครบเลยนะสกิลการส่งบอลไกลการส่งบอลไกลนี้ถือว่าให้มาครบเลยครับผมครบเครื่องจริงๆครับความรู้สึกหลังจากที่เล่น de Gea นะผมถือว่าเป็นตัวที่ป้องกันลูกระยะประชิดได้ดีมากๆเลยนะและการยืนตำแหน่งของเขาถือว่าทำได้ดีครับรวมถึงการป้องกันลูกระยะไกลนี่ถือว่าโอ้โหถือว่าใช้ได้ครับแต่ว่าไม่ได้ดีมากนะลูกวัวเวอร์ก็มีให้เห็นครับบางทีออกมาตัดบอลไม่เจอบอลอะไรเงี้ยและอีกเรื่องหนึ่งคือให้ค่าพลังการกระโดดมันน้อยไปหน่อยครับทุกคน แต่โดยรวมนะถือว่าโอเคครับใช้ได้ครับไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่ก็ไม่ได้เหนียวเท่าร่างการ์ดเขียวที่อยู่แมนยูนะครับร่างนั้นคือสุดจริงครับแล้วทุกคนเล่นแล้วเป็นยังไงกันก็อย่าลืมมารีวิวกันนะครับผมใครที่กดใจคลิปนี้ขอให้ผู้รักษาประตูของคุณโคตรเหนียวโคตรเซฟสวัสดีครับ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from.